รีสอร์ทหลอนลบเรื่องเล่าเขย่าขวัญ ปกติผมเป็นคนทำงานโรงแรมครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ตอนนั้นผมได้ย้ายออกจากกรุงเทพแล้วไปทำงานที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งทางภาคใต้ ซึ่งเป็นรีสอร์ทที่สวยมากๆ แต่ขออนุญาตไม่บอกจังหวัดนะครับ ตำแหน่งที่ผมทำจะเป็นตำแหน่งที่ต้องใกล้ชิดกับแขก ดูแลแขกโดยตรง บางที่เรียก butler บางที่เรียก วิลล่า host หรือรีสอร์ท host แล้วแต่จะเรียก ปกติแขกที่มาพักที่นี่จะได้ วิลล่า host ทุกหลัง แขกที่เข้าพักแต่ละวันจะถูกกำหนด host ขึ้นมาแล้ว ว่าใครจะเป็นคนดูแล ซึ่งวิลล่าก็คือบ้านพักแบบส่วนตัวที่แยกออกมาจากโซนอื่นๆครับ วันนั้นแขกที่ผมดูแลเป็นแขกที่มาฮันนีมูนกัน เขาจะได้ไวน์ฟรี และผมต้องเตรียมไว้ให้แขกก่อนที่แขกจะมาถึง รีสอร์ทเป็นแนวออกป่าป่าต้นไม้เยอะ ตัวรีสอร์ทอยู่ใกล้ป่ายางด้วยครับ ผมรู้แล้วว่าแขกจะมาเช็คอินหลังจากเราเลิกงาน ซึ่งปกติผมจะเลิก 4 ทุ่ม ผมเลยตั้งใจจะเอาไวน์มาเตรียมไว้ในตัววิลล่าให้เรียบร้อยก่อนจะเลิกงาน ตอนนั้นราว 3 ทุ่ม ผมก็ตั้งใจจะเอาไวน์ไปเตรียมไว้ให้แขก ก็ไม่ได้คิดหรือกลัวอะไร โซนวิลล่าของแขกที่จะมาพักนี้จะแบ่งเป็น2โซน โซนติดกับป่า กับโซนที่อยู่ช่วงกลางของรีสอร์ทสองโซนนี้ถูกกั้นด้วยพงหญ้าเตี้ยๆ และข้ามไปอีกฝั่งด้วยสะพานแขวน ผมตัดสินใจไม่ขับรถบักกี้ไปอีกโซนที่ติดกับป่า ตรงวิลล่าฝั่งนูน เพราะทางมันมืดและเล็ก อีกอย่างตอนนั้นผมขับยังไม่คล่องด้วยครับ ไม่เคยขับรถยนต์มาก่อนด้วย เลยขับไปจอดตรงสะพานแขวนแล้วเดินข้ามไป ตอนนั้นมือข้างหนึ่งผมกดมือถือเล่น ส่วนแขนอีกข้างหนึ่งโอบถังไวน์ไว้ ผมเลยต้องเดินช้าๆเพราะกลัวถังไวน์จะตก แต่พอเดินขึ้นไปบนสะพาน จู่ๆก็มีความรู้สึกว่าสะพานมันแกว่งแรงมากทั้งที่ผมก็เดินช้า ความรู้สึกตอนนั้นไม่มีคำว่าผี หรือกลัวอะไร ผมเลยหันหลังกลับไปมอง กำลังจะแซวว่าทำไมเดินแรงจัง เพราะผมนึกว่ามีพนักงานคนอื่นเดินตามมา แต่พอหันหลังกลับไป ผมถึงกับช็อก เพราะผมเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนจับหัวสะพานอยู่ เธอคนนั้นจ้องหน้าผม ผมก็รีบหันหน้ากลับมา ตอนนั้นตกใจมากครับ คิดอยู่ว่าใช่แขกหรือเปล่า แต่ก็ไม่กล้าหันหลังกลับไปมอง เลยรีบซอยเท้าตรงไปที่วิลล่าที่อยู่ตรงหัวมุมอย่างไว ลองนึกภาพตามนะครับ สะพานอยู่ต่ำกว่าระดับทางเดิน เวลาเดินขึ้นต้องใช้บันได 5-6 คัน จังหวะที่ผมเดินขึ้นบันไดไป ระดับสายตาก็จะมองเห็นช่องว่างใต้บันได วินาทีนั้นเอง ผมเห็นเป็นเงาดำดำเหมือนร่างนั้นกำลังนั่งกอดเขาอยู่ ความรู้สึกตอนนี้คือใจตกไปอยู่ตาตุ่มแล้วครับ ผมเลยรีบเดินไปที่วิลล่า พอเข้าไปในวิลล่ากลับกลายเป็นว่ามืด และเงียบหนักกว่าเดิมอีก ด้วยความกลัวผมไม่กล้าเดินกลับ ผมเลยโทรหาเพื่อนที่อยู่น้ำร้อนให้มารับ พอเพื่อนมาถึง นางใช้วิธีกดกริ่งแต่ไม่ได้เรียกชื่อผม กดแล้วไปยืนข้างๆประตู ซึ่งถ้าเรามองจากตาแมวจะมองไม่เห็น ตอนนั้นน้ำตาผมเอ่อแล้ว นึกว่าโดนผีหลอกจริงๆได้แต่อุทานมาว่าอีเชียวสรุปนางก็เรียกชื่อ แล้วบอกว่านี่ฉันเองเธอผมก็ใจชื้นขึ้นที่เพื่อนมารับ ผมเลยส่งข้อความเข้ากลุ่มของแผนก บอกว่าผมขอไม่มาวิลล่านี้อีกแล้วนะ มันน่ากลัวมาก แต่ผมก็ไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติม หลายๆคนก็บอกว่า พี่ก็เคยเจอแบบนูนแบบนี้ ตรงนั้นมีผีนะ แต่อารมณ์ตอนนั้นเขาอาจจะแกล้งก็ได้เพราะเห็นว่าผมกำลังตกใจกลัวอยู่ พออีกหลายๆวันถัดมา ปกติแล้วที่นี่ เราจะเอาห้องสปาให้แขกอาบน้ำก่อนที่แขกจะเช็คเอาท์ ปกติแล้วพนักงานสปาจะกลับ3 ทุ่ม แล้วแขกของผมจะกลับตอน3 ทุ่มกว่า ฝั่งสปาเลยบอกว่างั้นหลังจากแขกออกไปแล้วให้ผมมาเช็คดูของ ดูความเรียบร้อย และมาปิดไฟด้วย ผมก็รับปากเพราะมันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้ว พอแขกอาบน้ำเสร็จเกือบ4 ทุ่มระบบก็เดินมาเช็คเพราะไฟยังเปิดอยู่ ซึ่งปกติ3 ทุ่มต้องปิดแล้ว ผมก็บอกระบบว่าแขกมาใช้งานนอกเวลา พอผมกลับบ้านตอน4 ทุ่ม ผมเลยแวะคุยกับระบบตรงทางออกรีสอร์ท ถามเขาว่าปกติพี่เดินตรวจทุกที่เลย หรือเปล่า แล้วดึกดึกดื่นดื่นไม่กลัวผีเหรอเขาก็ตอบมาว่ากลัวสิน้อง แต่มันต้องทำ ยิ่งตรงหัวโค้งวิลล่านั้นนะ แถวนั้นเคยมีผู้หญิงมากรีดยางแล้วโดนคอเอก สระอาขมขอสระอือ นอหนู เคยมีคนเจออยู่บ่อยๆ ได้ยินแบบนั้นผมก็อึ้งไปสักพัก และเมื่อกลับมาถึงห้อง ผมก็เอาคำบอกเล่าของระบบกลับมาคิดตรงนั้นมันที่เราเจอเงาวันนั้นนี่ แล้ววันถัดมาก่อนเข้างาน คือปกติผมจะไปกินข้าวที่โรงอาหารของโรงแรม แต่วันนั้นผมรู้ว่าเมนูที่เขาทำเป็นอาหารที่ผมไม่ชอบ ผมเลยไปกินที่ร้านตามสั่งข้างนอก แถวแถวรีสอร์ท ผมเลยแอบถามป้าร้านข้าวว่า แถวนี้เคยมีข่าวคอเอก สระอาขมขอสระอือ นอ หรืออะไรแบบนี้ไหมครับ อ๋อมี แต่มันหลายปีแล้วล่ะ น่าสงสารเขานะ เขาเป็นเด็กขยัน หน้าตาดี เขาโดนทำมิดีมีร้ายแล้วคอเอกสระอาตอนไปกรีดยาง คนร้ายเอาศพยัดใส่กระสอบปุ๋ยตอน คนมาเจอสภาพศพตอนนั้นคือเหมือนศพนอนกอดเขาคุดคูอยู่ในกระสอบ ได้ยินแบบนั้นผมแทบช็อก สรุปแล้วคือ ผมคิดว่าคืนนั้นผมโดนจริงๆแล้วล่ะ หลังจากนั้นผมก็ไม่กล้าขับบักกี้ หรือเดินคนเดียวตอนกลางคืนที่รีสอร์ทแห่งนั้นอีกเลย ขอขอบคุณที่มา เจอของดีที่ทำงานเก่า